ชมพู่ อารยา ลงรูปคู่สามีพร้อมแคปชั่นชวนยิ้มจนเจอแซวอวดหวาน 2โมเมนต์แม่อวดหวาน ชมพู่ อารยา ลงรูปคู่น็อตวิศรุตสามีสุดที่รักพร้อมแคปชั่นชวนยิ้ม ทนดูเราหน่อย ทำแฟนๆแห่คอมเมนต์แซวสนั่น สาดมาเป็นพักๆแบบไม่ขาดเลยทีเดียวสำหรับดีกรีความหวานและน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ลูกสามอย่างน็อตวสรุตและชมพู่ อารยาที่นอกจากความน่ารัก น่าเอ็นดูของลูกๆจะชวนให้ได้ติดตามต่อเนื่องแล้วนั้น ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่วายมีโมเมนต์มาให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ยิ้มไม่หุบอยู่เช่นเดียวกัน อย่างล่าสุด วันที่ 22 ตุลาคม 2567 ชมพู่ อารยา ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆฟินหนักมากกับช็อตอวดความหวาน ที่แม่ได้โพสต์รูปคู่กับคุณสามีลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า ทนดูเราหน่อย งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยทีเดียว เช่นแม่อวดแฟนชอบดูค่ะ แม่ไม่เบื่อเลยค่ะ แคปชั่นเหมือนขิงขิงเกินคนโสดตายเรียบนายเคเคเคมีเท่าไหร่ปาม่าเยอะๆเลยข้าชอบดูรูปคู่แม่ชมกับพ่อน็อตน่ารักกบ ชอบชอบชอบเอาอีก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 ค่ะ แม่ พ่อแม่หวานมาก หวาน100 คู่รักวัยรุ่นใครทนก็ทนไปแต่ฉันชอบดูเพราะฉันคือ FC ลงบ่อยๆค่ะ แม่ชมชอบดูฟินตาม อารยาอัลเบอร์ตาฮาเกต เกิดวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2524 ชื่อเล่นชมพู่เป็นนักแสดงนางแบบพิธีกรชาวไทยเคยเป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อารยาเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของเจมส์ อัลเบิร์ต ฮาเกตกับวารีหน่อแก้วซึ่งวารีเป็นผู้ลี้ภัยสงครามอินโดจีนจากประเทศลา อารยาสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนวิมลทิพย์ ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนการมณี ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงหเสนี ระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตได้รับเกียรตินิยมอันดับ2สาขาวิชาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อปีพ.ศ. 2546 อารยาเข้าสู่วงการเมื่อปีพ.ศ. 2541 ขณะอายุได้ 17 ปีจากการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ปีเดียวกับรุจิราช่วยเกื้อ ต่อมาได้รับการติดต่อรำพาพิรมภักดีผู้เขียนบทประจำบริษัทดาราวีดีโอให้มาทดสอบหน้ากล้องและต่อจากได้รับโอกาสแสดงละครกับทางช่อง 7 ตลอดมาละครเรื่องแรกที่เล่นคือเพลงพรายทางช่อง 7 แสดงร่วมกับสวิตเพชรวิเศษสิริ จากนั้นก็มีผลงานมาโดยตลอดอารยาเริ่มมีชื่อเสียงจากบทบาทแอนนี่ในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ นอกจากนี้เธอยังได้เล่นละครเวทีเรื่องม่านประเพณีและพากย์เสียงไทยในภาพยนตร์เรื่องแก๊งสี่ขาข้ามป่ามาป่วนเมืองรวมถึงเป็นพิธีกรบนเวทีการประกวดและงานสำคัญต่างๆกับทางช่อง 7 เช่นเจาะโลกมายาและจมูกมดรวมถึงได้ร่วมงานกับเกียรติกิจเจริญและหัตถยาวงศ์กระจ่างและเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์วาไรตี้7กะรัตร่วมกับเมธานีบูรณสิริ หลังจากนั้นเธอกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งจากบทบาทรินรดาในละครเรื่องดาวเปื้อนดินในปีพ.ศ. 2551 เธอเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 โดยมีผลงานที่สร้างชื่อมากที่สุดคือละครเรื่องดอกส้มสีทองในบทบาทเรยา